สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณ มากันที่ราศีสุดท้าย ราศีท้ายสุด กรกฎค่ะ ราศีกรกฎ เรามาดูกันว่างานเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณนั้น จะเป็นเช่นไร กรกฎกำลังวางแผนอะไรอยู่จ๊ะ การวางแผนกับสิ่งใหม่ๆ อะไรหรือเปล่า เดี๋ยวนะจ๊ะ ช่วงนี้ลางสังหรณ์แม่น อาจจะมีคดีความขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นโรงพักกับคนอื่นก็ได้ หรือไปเป็นเพื่อนคนอื่นก็ได้นะ เรื่องเก่าๆ ระวังในเรื่องเก่าๆนิดนึง ถ้ามีคดีความก็จะได้รับชัยชนะนะจ๊ะ อ่ะ มากรกฎ มีนพฤศจิก 1 ถึง 30 พฤศจิกาบางสิ่งบางอย่างอาจจะกำลังเกิด หรือบางสิ่งบางอย่างอาจจะยังไม่เกิดก็ได้ ไพ่ใบแรกเป็น สามเหรียญ <laughs> สามไม้เท้าป่ะสามเหรียญ สามเหรียญการวางแผนค่ะ อาจจะมองถึงการวางแผน การพูดคุย การเจรจาต่อรอง การปรึกษาหารือได้ทั้งนั้นนะจ๊ะ มองถึงสถานการณ์ของคุณเนี่ยนะในช่วงนี้ บางคนอาจจะกำลังคิดหรือกำลังหารายได้ หรือหาช่องทางใหม่ๆ หาอาชีพเสริม การทำงานอาจจะมีโชคเล็กๆน้อยๆ อาจจะมีสิ่งที่มีเงินเข้ามา มีเงินเข้ามาไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆ จากงานพิเศษ จากงานที่เป็นอาชีพเสริมก็ได้นะคะ เหมือนได้รางวัลน่ะ คุณมีรางวัลอะไรที่เข้ามาไหม สิ่งเก่าๆที่คุณเคยทำ ตอนนี้บรรลุผลแล้ว บางคนทำงานหมดโปรเจกต์นี้ก็จะได้โปรเจกต์ใหม่เข้ามาเช่นเดียวกัน ยังมีรายได้เข้ามาเล็กๆน้อยๆ เติมเต็มกระเป๋าสตางค์ได้คนละครึ่งหรือเปล่าจ๊ะ บรรยากาศเศรษฐกิจตอนนี้ถ้าถามว่าตัวในพื้นฐานเศรษฐกิจในประเทศหรือทั่วๆไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ตัวคุณเองก็มีความสบายใจ ยังมีทุนมีรอน มีความสุขอยู่ แต่การทำงานบางทีทำงานอาจจะรู้สึกเหนื่อยๆเซ็งๆซ้ำๆเดิมๆ หรือการทำงานที่แบบต้องฉีกแหวกแนวหน่อยนะ ต้องหาวิธีการ การโปรโมท การประชาสัมพันธ์ การคิดอย่างสร้างสรรค์ในการที่จะโปรโมทร้านค้าเราหรือทำงานที่มันฉีกแนวสักนิดนึงนะคะ บางคนงานประจำแล้วก็มีงานพิเศษด้วย เพราะฉะนั้นการมองหางานพิเศษนั้นไม่ง่ายได้มาจะมีโอกาสได้มาง่ายๆด้วยนะคะ ภาระที่มันมีอยู่ก็เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงก็น่าเป็นห่วงอยู่ แต่ถ้า มีงานอดิเรกบางครั้งบางคนนะมีงานอดิเรกที่สามารถสร้างรายได้ได้ หรือบางคนอาจจะได้ความร่วมมือกับกลุ่มคน ได้คนที่มีความเห็นที่สอดคล้องต้องกัน มีความเบิกบานใจในทิศทางในวันข้างหน้านะจ๊ะมิตรภาพที่ดีค่ะ มิตรภาพที่ดี ก็ค่อนข้างจะดีนะ ช่วงนี้เป็นเวลาที่คุณต้องประคับประคองสถานการณ์ไปก่อนแหละ แต่ว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นช้าๆ คำแนะนำเนี่ยนะ ต้องพยายามประคับประคองตัวเอง เหมือนแบบอาการคือเหนื่อยๆ จริงๆ เบื่อๆ อะไรอย่างเงี้ย ดูซบเซา แต่ไม่ มันจะดี มันจะดีแน่นอน อาจจะมองหาถึงการทำงานบางคนแบบทำงานไปแล้ว และยังไม่ได้ผลตอบแทน คุณก็อาจจะได้ผลตอบแทนใหม่ๆเข้ามา ณ ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะ ไพ่ของคุณน่ะมองถึงงานลูกค้าเก่าๆจะกลับมาด้วยมันมองถึงลูกค้าเก่าๆจะกลับมา มองถึง การทำงานแบบคุณเป็นคนมีทรัพย์นะ หรือมีคนช่วงนี้ถ้าหาคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูมีเข้ามาให้เห็นค่ะ มีเข้ามาให้เห็นนะจ๊ะ ลักษณะของความช่วยเหลือเกื้อกูล มีตังอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่มี มีตังอยู่ บางคนอาจจะต้อง ตัดสินใจหรือคิดอะไรบางสิ่งบางอย่าง บางคนอาจจะไปเกี่ยวกับเรื่องของการขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นโรงพักคดีความเก่าๆ เป็นหนี้บัตรเครดิตอะไรเงี้ยถูกทวงถามก็มี แต่ว่ามันไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไร หรือถ้ามีอยากจะแบบ ไปฟ้องคนอื่นก็ได้เหมือนกัน <laughs> อารมณ์ประมาณนี้ 9ถ้วย ช่วงนี้เสน่ห์แรงไหม อารมณ์ของคุณคือแบบว่ามองไปทางไหนก็มีคนเมตตาปราณีไหม มีคนเมตตาปราณีรักใคร่อุปถัมภ์ค้ำชู ไพ่มันดีตรงไหนรู้ไหม ตรงที่แบบว่ามันมีอะไรเข้ามาเนี่ยทำให้คุณอย่างรู้ได้แก้ไขในท่วงทีทัน แล้วก็หัดเชื่อใน เซนส์ตัวเองด้วย เซนส์คุณน่ะดีมากๆเลยนะ จะบอกให้เป็นคนที่มีเซนส์ดี เพราะฉะนั้นถ้ามีเซนส์ที่ดีก็หัดเชื่อในเซนส์ บางคนบอกว่าหนูคิดไว้แล้วว่ามันจะเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยน่ะ อาจจะเซนส์แม่น เขาเรียกว่าเซนส์แม่น <laughs> อาจจะมองถึงบางคนมองถึงลักษณะของคนที่มีอะไรรู้ไหม มีแบบมีโชคลาภ แต่มันไม่ได้มาแบบเยอะๆ มันอาจจะมาที่กระปิดกระปอยก็ได้ นะจ๊ะ แต่ในใจมันคงมีความลับอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ บางทีนะก็มีเรื่องที่เปิดเผยไม่ได้ มีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่ไม่รู้ว่า จะเปิดเผยยังไง ไม่รู้จะบอกคนอื่นยังไง บางคนอาจจะได้ทำงานพิเศษงานกลางคืนงานเป็น งานกึ่ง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 อ่ะบอกตรงๆเป็นงานกึ่งกึ่งที่มันอะไรอะ งานกลางคืนอย่างเงี้ยเด็กเสิร์ฟอย่างเงี้ยได้เชียร์เบียร์อย่างเงี้ยได้งานกึ่งๆแบบนั้นน่ะค่อนข้างจะไปได้สวยนะ <laughs> ขายน้ำอะไรอย่างเงี้ย ขายน้ำขายของสวยงามแบบเนี้ยก็จะไปได้สวยอยู่นะลองไลฟ์สดดูนะจ๊ะ อารมณ์ประมาณนั้น ขอดูซิคุณกำลังวางแผนอะไรไว้กำลังเจรจากำลังต่อรองกำลังวางแผนอะไรไว้เนี่ย มีบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนจะหลุดพ้นแล้วล่ะ เตรียมหลุดพ้นแต่ถ้าตัดสินใจจะทำนะทนเอาหน่อยถ้าช่วงนี้ไม่ดีอยู่นะรอ3 เดือน6 เดือนเนี้ยมันจะหลุดพ้นนะ มันจะมีสิ่งที่ทำให้คุณหลุดพ้นจะมีสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความหวัง การเงินจะดีขึ้นนะจ๊ะ อ่ะความรัก ความรักคิดถึงคนรักเก่าเหรอ คิดถึงคนรักเก่าคนรักใหม่คุณมีความรักคนรักเก่าๆจะทักมานะ ถ้าคุณรอคนเก่าๆอยู่เขาทักมาเอาก็ได้จ้ะไม่เอาก็ได้นะเอาก็ได้เพราะฉะนั้นเขาทักมาก็ไม่ต้องกลัวอะไรอ่ะอาจจะเป็นการกลัวว่าตัวเอง ไม่ เขาเรียกไม่อะไรกลัวตัวเองใจไม่แข็งพอ ใจไม่แข็งพอ อารมณ์เหมือนแบบว่าเขาทักมาแล้วกลัวตัวเองหวั่นไหวตัวเองใจไม่แข็ง แล้วก็ถ้าคนบางคนเข้าไปอยู่ในความรักลับๆหรือมีความรักเข้ามาก็ระมัดระวังนิดนึงนะไม่ง่ายต่อที่คุณจะสานสัมพันธ์นะจ๊ะ อ่ะ คนโสดมีคนเข้ามาไหมคนโสดอาจจะต้องจบจากความสัมพันธ์บางคนเบื่อกับความสัมพันธ์ที่มันมีซ้ำๆเดิมๆอ่ะ ทำใจ คนโสดนะ เฮ้อมองดูไพ่ของคนโสดเนี่ยบางคนเพิ่งอกหักนะเพิ่งอกหัก ถ้าคุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบว่าเขามีเจ้าของถอยออกมาซะถอยออกมาซะความสัมพันธ์นี้ไม่ดีสำหรับคุณค่ะไม่ดีเลยไม่ดีไม่โอเค ไม่แฮปปี้ สำหรับคุณนะ มันมอง มันบอกไม่ถูกนะไพ่มันอยากตัดใจแต่มันก็อยากเดินไปมันเหมือนกับว่าทำใจยังไม่ได้อะใจยังไม่แข็งพอ ลักษณะของคนที่ยังรักอยู่เหมือนคนเรารักใครสักคนหนึ่งอ่ะ ก็ยังพร้อมที่จะ เขาเรียกว่ายังไม่พร้อมที่จะลืม ยังรักเขาอยู่ยังต้องการเขาอยู่ ยังมีความรู้สึกที่มัน อะไรอาวรณ์อยู่ ก็ได้นะ อารมณ์นั้น The Hierophant ไพ่ของความรักที่ไม่มีสถานะระมัดระวังไพ่ของคนรักที่ไม่มีสถานะด้วยจ้า รักไม่ดีแต่อยากมีกันไว้ระวังด้วยนะจ้า คนโสด ตัดสินใจดีๆกับความรักนี้ค่ะ มันมีไพ่ของการตัดสินใจที่คุณจะต้องเลือกค่ะตัดสินใจดีๆว่าคุณจะเลือก ไปกับความรักครั้งนี้จริงหรือเปล่า คนที่เข้ามามันมีคนทั้งคนดีและไม่ดีนะจ๊ะ อ่ะ สถานะไม่ชัดเจนค่ะ สถานะไม่ชัดเจนจะชัดเจนขึ้นไหม สถานะไม่ชัดเจนก็ รักนี้ฝันไปค่ะเหนื่อยเหนื่อยทุกข์ หนักควรวาง ควรวางและควรปล่อยค่ะ รักบางรักไม่เหมาะสมกับตัวคุณเลยควรวางและควรปล่อยจากความสัมพันธ์นี้ซะ <laughs> มันเหมือนกับว่าเราเหนื่อยกับมันเปล่าๆนะ ถ้าเราจะมองถึงความสัมพันธ์ที่บางอย่างมันเหนื่อยเหลือเกิน บางอย่างมันก็ไม่ได้อยากจะอยู่ บางอย่างก็ไม่อยากจะเดินไปด้วย ถ้าวางได้ เป็นสิ่งที่ดี คุณจะมีความสุขมากขึ้นเรียกว่าถ้าคุณวางบางความรู้สึกวาง อารมณ์ได้ จะทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้น รักซ้อน รักซ้อนยังมีความหวงแหนและไปกลับกันอยู่ค่ะ ยังรักกันอยู่เรายัง มีความหวงแหนหึงหวงและ ถึงแม้มันจะไปกันไม่ได้แต่ก็ยังอยากที่จะเก็บไว้ ประมาณนี้อ่ะเขาคิดยังไงกับคุณคนที่คุณรักเนี่ย มีเขาทำอะไรลับหลังคุณไหมคะ นี่ไงทำอะไรลับหลังใช่ ทะเลาะกันเพราะการปิดบังซ่อนเร้นบางคนกำลังจะจบกันเขามองว่าในความสัมพันธ์เนี่ย ถ้ามันไม่ work อะหรือว่าถ้าไม่ซื่อสัตย์ต่อกันอะก็พร้อมจบพร้อมพัง พร้อมปิดดิว <laughs> อารมณ์นั้น อ่ะเขา ความคิดของเขาอะเขาวางแผนอะไรเกี่ยวกับคุณไว้ แผนของเขาไม่มีเลยแผนของเขาก็คือถ้าเรายังรับกันได้ แผนของเขาเลยถ้าเรามีเหตุผลและรับกันได้ยอมอยู่กับสถานการณ์นี้ได้ก็ไปต่อได้นะแผนของเขา แต่ถ้ารับไม่ได้ เขาก็ แล้วแต่เขาก็ปล่อยเขาก็พร้อมปล่อยพร้อมปลงพร้อมวาง เขาไม่ เขาเรียกว่าอะไร เขาไม่ยื้อเราอะไม่ยื้อเราอะมันเหมือนถ้ายื้อไปแล้วเหนื่อย ถ้าเรายื้อกันไปแล้วเราเหนื่อย ถ้าความสัมพันธ์นี้เราไม่โอเค เขาพร้อมปล่อยจริงๆนะ เขาไม่ปล่อยหรือคุณไม่ไปอารมณ์ประมาณไหนเอ่ย อารมณ์เหมือนแบบ รอให้ฝ่ายหนึ่งใจเย็นๆก่อน แล้วรับให้ได้กับสถานการณ์นี้ แล้วเขาก็หวังว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปกันได้ถ้าเราสองคนไม่แรงใส่กัน ประมาณเนี้ยแผนของเขาคือเขามีธงอยู่ในใจแล้วล่ะ แผนของเขาคือเขามีธงแล้วล่ะธงเขาเขารู้ว่าเขาเลือกใครแต่ในความสัมพันธ์ที่มันยังถ้าเราเป็นบุคคลที่สามนะในความสัมพันธ์ที่มันคาราคาซังเนี่ย ถ้ามันไปได้ก็ไปถ้าไปไม่ได้ก็ไม่ไปอะอารมณ์นี้ อ่ะ ขอไพ่แนะนำ ครอบครัวคือสิ่งดีที่สุดรักครอบครัวมากๆรักตัวเองมากๆ เพราะว่าไอ้ความรักที่บางส่วนอะเนี่ยวิ่งตาม ถ้าคุณบางคนนะวิ่งตามความรักไปไกวคว้าหาความรักทั้งที่ตัวเองมีของดีอยู่แล้วค่ะ เขาเรียกว่าของดีก็มีอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ ของดีมีอยู่แล้วแต่ก็ไม่คิดจะรักษาแต่ไอ้ของที่มัน ไม่ดีอ่ะอยากรักษาไว้อ่ะ คุณควรจะตระหนักดีๆว่าอะไรมันมีคุณค่าสำหรับคุณ อะไรคุณหวงแหน อะไรไม่ควรเก็บไว้ในชีวิตนั่นแหละ คุณจะต้องคิดให้ได้ นะจ๊ะ การวิ่งตามความรักเหมือนมีคนรักคุณแต่คุณไม่รักเขาแต่คนที่เขาไม่รักคุณคุณไปรักเขาอะมันเหนื่อยใช่ปะ มันเหนื่อยไหม อาการคือเหนื่อยไหม อาการคือไหวไหม ลักษณะแบบนั้นนะจ๊ะอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ